เราจะเข้าสู่ช่วง Your Idol ที่คุณถามถึงนะครับเอามาดูคาร่ากัน
คือเปลี่ยนจากตัว L กลายเป็นตัว V ก็เลยกลายเป็นไวรา
ไวร่า
ใช่ค่ะ แล้วก็พอทุกคนแบบว่าต่างแยกย้ายไปเติบโตอะไรอย่างเงี้ยก็เหลือ
ค่ะ
3 คนค่ะ
ค่ะ
ฟอนชัญญานิกกี้วันนั้นเราก็นั่งคุยกันอยู่บนเรือแบบผู้ใหญ่ก็ถามว่ายังอยากไปต่อในเส้นทางนี้
อืม
นี่
ไหมเนาะ
น้องฟอนต์ก็เล่าให้ฟังนะครับถึงเรื่องของคาร่ากว่าจะมาเป็นคาร่านี่ก็เป็นไลร่าก่อนนะเป็นไวร่านะครับตอนนี้เป็นคาร่านะครับ น้องนิวนี่ตอนนี้ต้องเรียกแกว่าชัญญานะครับนี่แก rename ใหม่เรียกว่าอะไรนะ <laughs> ก็เรียกว่าให้ทุกคนรู้จักว่าเป็นชัญญานี่ นะครับอันนี้ไปออกรายการหลังไมค์ของ Coolism Channel นะครับเปิดใจนะครับว่ายังมีปมในใจอยู่ว่า
เราก็คุยกันนานมากคือฟอนต์กับชัญญาคือแบบว่าค่อนข้างที่จะแบบไปลุย
ไป
อืม
แต่นี่ค่ะคนนี้นิกกี้เป็นคนเดียวที่ตอนแรกเหมือนแบบจะ
เออ ลังเลลังเลเออ
ลังเลลังเลหนักมากแล้วก็คุยกันอยู่ท้ายเรือสุดท้ายก็ ลองดูกันสักตั้งลองไปด้วยกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเรารู้สึกว่าที่ผ่านมาเราอยากจะทำมันอีกอยากจะไปให้สุดณอายุตอนนี้ที่เราทำไว้ก็อยากจะไปให้มันแบบสุดโต่งไปเลยก็
น้องฟอนนี่เรารู้จักแกตั้งแต่อายุน้อยๆเลยนะครับอายุ10กว่าเลยคงจำกันได้แกเล่นเป็นลูกสาวนางเอกนะครับในเรื่องบุพเพสันนิวาสนะนี่ในเรื่องอเจ้านะครับใครจำได้บ้างนะครับ สำหรับวงคาร่านะครับก็มาคุยกันแล้วก็ยังพูดถึงนะครับว่าในใจเนี่ยก็ยังอยากจะมีสักวันหนึ่งที่คาร่าประสบความสำเร็จอย่างที่เรียกว่าดังแบบห้างแตก เราก็เป็นกำลังใจให้น้องไปถึงจุดนั้นนะครับคงจะมีสักวันที่คาร่า ไปถึงจุดที่ห้างแตกนะครับอ้าว ขอเชียร์น้องกันต่อไป คลิปนี้นะครับไปคุยกับ TH Headline นะครับ
วงกันแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจด้วยว่าจะออกมาเป็นแบบร่า <laughs> คือไม่ตั้งใจจริงๆ
<laughs>
คือเหมือนเราก็แบบนั่งคิดกันอยู่สักพักเลย แล้วก็มีพี่ผู้ใหญ่ค่ะ เขาแบบเสนอชื่อคำว่าคาร่ามา แต่ว่าไม่ได้เขียนเหมือนในปัจจุบันนะคะ ก็คือน่าจะเขียนเป็นแบบ CARA KARA อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็เขาก็มีเสนอมาอีกว่าเอ้ยเขียนเป็น Q ไหมมันจะได้ดูมีความแบบ feminine มากขึ้น ผู้หญิงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยออกมาเป็นชื่อของคาร่าในปัจจุบัน QRRA
นิกกี้ตอนนี้ก็นอกจากจะทำเบื้องหน้าแล้วก็เป็นเบื้องหลังให้วงคาร่าด้วยนะครับสำหรับคาร่านี่ก็เกิดจากโปรเจกต์ที่ ทีแรกก็เป็น ไลร่าแล้วก็เป็นไวร่านะครับจนกระทั่งพี่รุ่นหนึ่งนะครับของ BNK เนี่ยจบการศึกษาไปก็เหลือรุ่น2กันอยู่3คนนะครับก็เลย ออดิชั่นสมาชิกรุ่นใหม่เข้ามานะครับเป็น member รุ่น3นะครับก็ได้ปาเอย่านะครับกับพี่ป๊อปเปอร์เข้ามาเป็นคาร่าในปัจจุบันครับ มาถึงงานอินเตอร์นะครับของไอดอลบ้านเรากันบ้าง นี่ จากไทย festival ที่กรุงโตเกียว <laughs> น้องแชมพูนะครับกับเพลงที่ ออกมาแล้วตามคาดนะครับที่หลายๆคนบอกว่าเหมาะกับแกมากเลย นี่ผมชอบท่อนนี้มากเลยนี่ท่อนน้องฮูปเนี่ย เพลงหน้ายักษ์แบบนี้เป็นของเธอนะ <laughs> มีพี่เก่งทัชยะนะครับมาโปรดิวซ์ให้ <laughs> นี่ ข้างหลังแชมพูก็มีนี่ฮูปกับ ใครล่ะซีตาครับ หม้อ สนุกเลยนะครับก็เป็นเพลงแบบไอดอลแล้วก็เผยแพร่วัฒนธรรมไทยด้วยนะครับที่ไปเล่นที่ญี่ปุ่นเลยนี่คันนิ้ง นะครับเพิ่งไปเล่นมาเมื่ออาทิตย์ก่อนนี้เองนะครับที่ญี่ปุ่นเลย นี่แล้วก็นี่คือพี่เก่งนะครับโปรดิวเซอร์แล้วก็มา featuring เพลงนี้ด้วย
เพลงหน้ายักษ์แบบนี้เป็นของเธอน่ะก็เราทำร่วมกับพี่เก่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
นะครับน้องๆก็ขอบคุณพี่เก่งนะครับที่มาทำเพลงนี้ให้แล้วก็ร่วม featuring เพลงนี้ด้วยนะครับ น้องลูกเกดนะครับอีกคนหนึ่งที่อยู่ใน unit นะครับเพลงหน้ายักษ์แบบนี้นะครับ
แล้วหนูก็แบบได้อยู่ในเวลาที่พี่เก่งอัดเสียงด้วย คืออัดพร้อมกันเลย
พูดถึงพี่เก่งนะครับตอนอัดเสียง
พี่เก่งคุมอัดใช่ไหมคะ แล้วก็พี่เก่งอัดคนสุดท้ายแบบ <gasps> ขนลุกมาก พี่เก่งคือแบบคุมอัดแบบจริงจังเข้มงวดแต่ว่าแบบว่าอยากให้เพลงมันออกมาดีอะค่ะ แต่ว่าไม่ได้แบบเครียดกับเรา มีแค่เธอคนนี้ที่รู้ใช่ไหม หนูชอบท่อนนี้สุดทุกคน
<laughs>
มันกรูมัน
คือเพลงในยุคนี้นะครับมันจะมีหลายๆท่อนมากเลยแล้วก็โดยเฉพาะเพลงที่เป็นเพลงของ Girl Group เนี่ยมันก็จะมีท่อนต่างๆซึ่งแตกต่างกันนะครับและอย่างเพลงของ Blackpink เนี่ยมีตั้ง5ท่อน นะครับแล้วก็แฟนๆนะครับหรือว่า member เองเนี่ยครับก็จะมา บอกในความรู้สึกของแต่ละคนนะครับว่าชอบท่อนนู้นชอบท่อนนี้กันนี่มันเป็นเพลงสมัยนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะครับมาถึงน้องแชมพูนะครับกับงานที่โตเกียว เพลง365วันเครื่องบินกระดาษ ปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่ดีอีกทีหนึ่งนะครับของแชมพู CGM48 นะครับปีนี้เธอน่าจะแมสได้แล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนนะครับจนกระทั่งน้องได้เป็นอันดับหนึ่งนะครับในงานนี้นะครับแล้วก็ได้เป็น center เพลงนี้เป็นตัวแทนประเทศไทยด้วยนะครับอ้าวยินดีด้วย กับน้องแชมพูและแฟนคลับนะครับ มาถึง AKB48 กันบ้างตอนนี้ก็ประกาศนะครับซิงเกิลที่ 64 เรียบร้อยแล้วนะครับ ยุยผมยังอยู่
ชิบะเอริ
นี่ เมื่อกี้มีซุกี้นะครับชิบะเอริ
คุราโนะ นานามิ มุโซกิมิอง มุรายามะ ยุยริ ชิตาโอะ มิอุ โอโมริ มาโฮะ ทาโกจิ มานากะ นากาโตโมะ อายามิ มิสึชิมะ มิยู
นี่ก็เป็น รายชื่อสมาชิกเซมบัสสึของเพลงนี้นะครับก็จะมีสมาชิกที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วครึ่งหนึ่งเลยแล้วก็เป็นรุ่นใหม่นะครับอีกครึ่งหนึ่ง สำหรับคลิปนี้นะครับจากช่อง Green Flash นะครับก็เอามา recap ให้ดูกันนะครับว่า ซิงเกิลที่ 64 เป็นอย่างนี้แล้วก็ปัจจุบันนี้ member ของ AKB48 เนี่ยมีใครอยู่บ้างนะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้ติดตามมาสักพักแล้วนะครับอยากจะอัปเดตนะครับว่าตอนนี้วงนี่สมาชิกเป็นยังไงกันบ้างแล้วนะครับก็ไปติดตามคลิปนี้ดูได้เลยนะครับตอนนี้ รุ่นที่ขึ้นมานะครับ ในซิงเกิลล่าสุดนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น 17 และก็รุ่น 18 นะครับซะเยอะเลยนะครับตอนนี้มีรุ่น 19 แล้วด้วยแม่สำหรับผมตอนนี้กำลังดูรุ่น 18 นะครับอีกหลายคนนะครับที่น่าสนใจตอนนี้ก็ยังไม่ได้ขึ้นมาอีกหลายคน แฟนๆของ AKB48 นะครับที่ดูอยู่นะครับลองคอมเมนต์กันมา ได้นะครับว่าตอนนี้คุณติดตาม member รุ่นใหม่ๆเป็นใครบ้างนะครับหลังจากที่ปีที่ผ่านมานี้ member ที่เรารู้จักกันดีนี่ก็ ทยอย grad กันไปเยอะมากเลยนะครับตอนนี้ก็ถือว่าต้องเป็นยุคใหม่แล้วของ AKB48 มาถึง member อดีต member BNK48 รุ่น 1 นะครับเจนนิสจอนอนั่นเอง
หน้าที่ทำมันให้ดีที่สุดที่แน่ ๆ เลยคือเราต้องร้องกับเต้น perform สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการ entertain คนดู เพราะว่าเวลาเราโชว์โชว์หนึ่งเราไม่ได้เต้นร้องอย่างเดียว มันจะมี part MC part นู่นนี่นั่น ซึ่งเราก็มีหน้าที่ทำให้คนดูสนุก feel แบบส่งพลังไป อันนี้คือหน้าที่หลัก แต่ว่าพออยู่ไปปุ๊บมันงานมันไม่ได้มีแค่เต้นกับร้องออกรายการการแสดง
สำหรับช่วงนี้เจนิสก็คงจะมีงานแสดงให้ดูกันเรื่อยๆนะครับแฟนๆที่คิดถึงก็ไปติดตามชมเจนิสคลิปนี้ได้นะครับพูดเรื่องไอดอลเยอะเลยครับมาถึงพี่ป๊อปเปอร์ดีใจอะไร
ใช่ ผลออกมาดีแต่หนูไม่รู้ว่าวันนี้หนูจะร้องได้ไหมเปิดเลยเต็มที่เหรอ เอบวกเหรอ
<laughs> ผลสอบนะครับได้ผลสอบดีมากนะครับสำหรับพี่ป๊อปเปอร์ก็คือได้ top เลยนะครับของ BNK ในการ
เฉลี่ยบวก
สอบครั้งล่าสุดนะครับ
คนเดียว เก่งไหม
<laughs> เก่งจ้ะก็คือได้ A บวกนะครับทั้งร้องและก็ทั้งเต้นคนเดียวนะครับของ BNK48 นะครับดีใจเหลือเกิน บอกว่าพี่เชอร้องไห้เลยโอ้ ปลื้มใจ
เย่ ผลสอบนี่ใครชมเธอมั่ง ทุกคนชมฉัน
อืม
อันนี้ไม่รู้เล่าได้หรือเปล่าแต่ว่าพี่เชอร้องไห้
<laughs> เออ <laughs> อืม
พี่เชอร้องไห้เพราะว่าภูมิใจ
อืม
เก่งไหมทุกคน
เออเอาเก่งจ้ะโอเคครับ <laughs> เอาไปต่อพี่ป๊อปเปอร์นะครับหลังจากที่มาอวดแล้วนะครับว่าได้ที่1นะครับ <laughs> ก็คุยถึงเรื่องงานของวงต่อไปตอนนี้ป๊อปเปอร์นี้ก็จะเป็นกัปตันนะครับ ทีม N5 คนปัจจุบันครับ
พอได้ดูอีกทีหนึ่งก็แบบโอ้เก่งกันขนาดนี้แล้ว
พูดถึงน้องๆรุ่น4นะครับ
ดูน้องแล้วก็คิดถึง Stage N5 ของแคป
ว่าไม่เห็นตั้งนานนะครับเนี่ยพอมาเห็นอีกทีนี่ปรากฏว่าน้องๆรุ่น4นี่เก่งมากเลยไม่รู้ไปเก่งมาตอนไหนนะครับไม่รู้ไปแอบเก่งมาตั้งแต่ตอนไหนนะครับทั้งร้องทั้งเต้นดีขึ้นมากเลยนะครับ ปลื้ม
เฮ้ยพอ on stage แล้วชีแบบใส่สุดแรงเก่งมากเด็กๆประทับใจจริงๆขึ้น
อืม อืม
stage เองกับช่วยน้องเปลี่ยนชุดอะไรเหนื่อยกว่าขึ้น
อืม
stage เองเหนื่อยกว่าอยู่แล้วก็คิดว่า
แล้วก็ใน stage นะครับของรุ่น4ก็คือ stage ของ KQC หรือว่า Trainee Stage นะครับพี่ป๊อปเปอร์ก็ไปช่วยด้วยคือพี่ป๊อปเปอร์ก็ไปช่วยหลังเวทีนะครับเยอะมาก
แบบ
คุณโทนี่นะครับ กัปตันป๊อป
กัปตันป๊อปใช่แล้วพี่ป๊อปตอนนี้กัปตันป๊อปได้ top ของBNK เลยนะแบบปราบปลื้ม <laughs> อย่างนี้ค่อยชั่วหน่อยคุยกับเด็กง่ายหน่อย <laughs> อ้าวใครจะหือ นี่คะแนนสูงสุดนะคะ <laughs> ครับผม ยินดีด้วยกับน้องป๊อปนะจะได้แบบทำงานง่ายขึ้น <laughs> ครับ
คุณโจ๊กเกอร์นะครับ ได้ไปดู stage trainee ของเด็กๆรุ่น
อืม
4 มาครับ
อืม
ทุกคนมีพัฒนาการที่ดีมากครับโดยเฉพาะเพลงคิดถึง
นี่ อืม
มาทา แจนรี่กับแอมมี่ร้องคู่กันได้สุดยอดมากครับ
อืม อืม อันนี้คู่หูคู่หูคู่หา <laughs> เออ ครับก็มีคนชมมากมายนะครับสำหรับ Stage Trainee นะครับของรุ่น4นะครับ แจนรี่นี่ก็เป็น ตัวท็อปของรุ่นเลยนะครับส่วนเอมมี่ก็เป็นโอชิผม <laughs> เป็นยังไงนั่นแหละ ก็ได้รับคำชมนะครับทั้งคู่เลยแล้วก็ทั้งรุ่นเลยนะครับเป็นรุ่นที่เรียกว่า แข็งแกร่งทีเดียว น่าดีใจแทนน้องๆนะ ที่ มีความแข็งแกร่งและก็ได้รับคำชมเยอะเลยนะครับเรียกว่าเป็นรุ่นที่โตเร็วเอางี้ดีกว่าเพราะว่าจริงๆเนี่ยตอนเข้ามาตอนแรกๆเนี่ยเราจะเห็นว่ารุ่น4เนี่ยดูเด็กมากเลยนะครับแต่ว่าในช่วงระยะเวลาไม่นานเลยตอนนี้ยังไม่ได้เข้าทีมกันเลยนะแต่ว่าเขาพัฒนาเร็วมากเลย ดีจริงๆจริงอย่างนี้เชียร์สนุกเชียร์แหลก <laughs> เชียร์แหลกเอ้า
ห้างแตกนี่มันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้ยากจริงๆ
ใช่ครับ
ครับขนาดศิลปินที่เพลง mass แต่ห้างไม่แตกก็ยังมีเยอะ
ใช่ครับนี่พูดเรื่องจริงเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติสามารถเกิดปรากฏการณ์ห้างแตกได้จึงเป็นเรื่องที่จะต้องยินดีเลยนะครับ
ครับ
เราก็เชียร์น้องกันต่อไปนะครับขอให้ห้างแตกสักที <laughs>
คุณโทนี่นะครับ เป็นปีที่ดีของลูกเกด CGM48 ได้รับโอกาสหลาย ๆ อย่างเลย
นี่ก็อีกคนหนึ่งนะครับที่แบบเป็นเรียกว่าแบบที่คุณโทนี่บอกเลยก็เป็นปีที่ดีของแกเลย ว่าได้รับโอกาสในหลาย ๆ อย่างเลย แล้วก็จากที่ผมก็ไม่เคยเห็นแกมาก่อนนะครับ ก็ได้เห็นจากเพลงดาเรโนะนี่แหละจากการเลือกตั้งนี่แหละ ได้เลือกตั้งแล้วได้ไปอยู่ในอันดับที่ดีด้วย สรุปว่าได้อันดับที่ 17 นี่ดีกว่า 16 นะ <laughs> ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้นี่คนรู้จักลูกเกดเยอะขึ้นมากเลยนะครับยินดีกับน้องด้วย นะคือแกเป็นคนที่มีความสามารถสูงอยู่แล้วนะถ้าใครที่มาดูงานของแกนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ได้โอกาสก็จะไม่ค่อยได้เห็นนะครับแต่ว่าตอนนี้ปีนี้แกได้โอกาสเยอะเลยอ้าวเป็นเรื่องที่น่ายินดี ยินดีมาก <laughs> ครับ
คุณทัชชี่นะครับหน้ายักษ์แบบนี้เป็นของเธอนะ ผมชอบทุกอย่างเลยทั้งตัวเพลงชอบเป็นพิเศษคือท่อน bridge ชุดเซนและ perform หวังว่า MV จะดีด้วยงานนี้เป็นฝีมือเก่งทัชยะร่วมกับลูกชายของพี่พีรสันจวบสมัยซึ่ง ที่เพลงของ อากิระคุโระไว้หลายเพลงเลย
โอ้อ้าวผมเพิ่งทราบว่ามีลูกชายพี่พีรสันมาทำด้วยโอ้อ้าว้ดีเยี่ยมเลยครับคือเพลงนี้เป็นเพลงที่มันสมบูรณ์เลยนะสำหรับที่จะเป็นเพลงของไอดอลแล้วก็เป็นเพลงที่จะ
โอ้เหรอครับ โอ
แบบเหมือนเป็นงาน เรียกว่าอะไรเผยแพร่วัฒนธรรมไทยด้วยเป็นเพลงที่จะเอาไปเล่นในต่างประเทศอะไรเนี่ย อย่างงานหลายๆงานที่เราจะเห็นต่อไปนี่นะครับ ก็คือเป็นเพลงที่ทำมาได้ดีเลยนะครับสำหรับ งานแบบนี้นะครับแล้วก็แต่งดีด้วยผมชอบมากเลย ชอบท่อนน้องฮูปนะก็คือพอเราขึ้นมาเป็นไทยๆใช่ไหมพอท่อนน้องฮูปไปนี่มันก็จะ modern ไง <laughs> มันมากแล้วสังเกตคอน้องฮูปให้ดีคอแก <laughs> ยุคนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยเวลาที่เต้นแล้วใช้คอนะฮะเอาใครที่มีความรู้เรื่องการ dance นะครับ มาให้ความรู้หน่อยที่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเวลาการใช้คอส่วนคอในการเต้นเนี่ย
คุณซีโร่ไคเซอร์นะครับไม่เคยตามเลยครับ AKB
อ๋อครับ
AKB 1รู้แค่พี่รินะ
อ๋อครับ
รุ่น10
พูดเล่นมั้งผมไม่เคยตามแต่รู้ว่าพี่ลีนารุ่น10 <laughs> ครับ
คุณทัชชี่เบเกอรี่นะครับได้ดูเทปที่น้ำหนึ่งกับปูเป้ไปร้าน maid cafe หรือยังครับแต่งชุด maid หูแมวด้วยแต่แทนที่จะน่ารักออกแนวฮาซะงั้น
เดี๋ยวไปหาดูก็ยังไม่ได้ดู
คุณโจ๊กเกอร์นะครับหลังจากจีจี้ grad ไปกะว่าจะถอยมาเชียร์ห่างๆหน่อยแต่พอไปดู
อ๋อ
stage trainee มาทำให้โดนเจ้ารุ่น4ตกอีกคนโอชิเจ้าเอ็มไก่ด้วยคนครับพี่ปอ
ยินดีด้วยครับโอชิเอ็มไก่อีกคนหนึ่งครับมาเข้าสำนักกัน เรียกว่าอะไรเข้าด้อมกันนะเอาด้อมมาเชียร์น้องเอมมี่กันนะ <laughs> ชอบจีจี้เดี๋ยวช่วงหลังของYour Idol เรามีจีจี้ด้วยนะครับ
คุณอมรนะครับ เคยได้ตามลูกเกดตั้งแต่อยู่วงเก่ามา เห็นภาพวันนี้ที่น้องเติบโตถึงจุดนี้ดีใจกับน้องด้วยจริงๆครับ
แหมยินดีกับน้องด้วย ลูกเกด CGM48 นี่ก็เป็นอีกคนนะครับที่ว่าก่อนที่จะเข้ามาใน 48 Group นี้ก็อยู่ในวงไอดอลมาก่อนแล้วนะครับ นะยินดีกับน้องด้วยนะครับที่ประสบความสำเร็จในวันนี้ คือต้องมีความสามารถนั่นแหละแล้วก็มีโอกาสมีแฟนๆช่วยกันผลักดันนะครับ ตอนนี้รุ่น5นี่ก็มีหลายคนนะครับที่มาจากวงไอดอลมาก่อนนะครับที่มีหลายๆคนรู้จักมา ก็นี่ก็ถือว่าเป็น member ที่ เรียกว่ามีฐานแฟนคลับมามีคนหนึ่งที่ผมกำลังคิดว่าจะโอชิอยู่ <laughs> นี่ก็คือ น้องที่เคยเป็น ไอดอลวงอื่นมาก่อนก่อนที่อยู่48 Group นะครับ ก็คือใครล่ะ ให้ทาย ให้ทายตัวเล็กๆตัวเล็กๆ <laughs> อ้าวมา
คุณ Fox Dome Shop นะครับลูกพี่แคปเชอร์ดุดันมากครับตั้งแต่เป็นผู้จัดการวงไหมครับ
ลุกมั้ง
ลุก
<laughs> อ้าวแน่นอนนะไม่งั้นจะเอาไม่อยู่นะ <laughs> ก็จริงๆเนี่ยครับเพราะว่าอยู่กับเด็กๆนะครับรวมทั้งแฟนคลับนะครับหลายๆท่านก็ยังเป็นเด็กๆอยู่เหมือนกันบางทีก็แบบ โยเยนะครับ <laughs> บอกไม่เชื่อ ดื้อนะครับมันก็ต้องดุๆบ้างต้องมีคุณแม่ดุหน่อย <laughs> เดี๋ยวในช่วง Your Idol ช่วงท้ายมีพี่เชออีก
คุณซีโร่ไคเซอร์นะครับจะโอชิพราวเหรอครับ
เก่งมาก คุณซีโร่นี่เมื่อกี้ที่บอกไม่ค่อยได้ติดตามใช่ไหมครับ <laughs> ครับโอเคครับ ทราบแล้ว <laughs> นี่ทัชชี่
คุณทัชชี่นะครับ
ก็ทายถูกโอเคเก่งมากทายถูกกันหมดเลย
พราวรุ่น5 สินะครับ
ครับ คือดูแก perform แล้วประทับใจตัวนิดหนึ่งแต่เต้นแรงมาก
ครับ คุณโจ๊กเกอร์นะครับใครดีครับพี่ปอนจิวพราว
ครับ นี่ <laughs>
แนวหรือสาวน้อยครับ
อ้าวเปิดเผยแล้วเป็นพราวก่อนนะครับนี่อาจจะมีอีกนะรุ่นนี้ฮอตจริงรุ่นนี้แรง แรงเยอะจริงแล้วก็เป็น member ที่เรียกว่ามีประสบการณ์มาจากวงอื่นด้วยเก่ง
คุณทัชชี่นะครับไม่ได้ดุดันอย่างเดียวช่วงนี้ออกงานชุดร้อนแรงทุกงานเลยทั้งชุดแดงชุดปลาทูอ๋อ
คืออะไรพี่ฝึกชุดแดงชุดปลาทูนี่คืออะไรคาร่าแกอยากห้างแตกใช่ไหม
อืม
เป็นความหวังนะครับน้องฟอนแกอยากเห็นวันหนึ่งที่คาร่าเนี่ยห้างแตกสักทีหนึ่ง เราก็อวยพรนะครับว่าคงจะมีสักวันนะ
คงจะมีสักวัน คงเป็นวัน ที่ชื่นใจ คงจะมีสักวัน คงเป็นวัน ที่ยิ่ง ใหญ่ อยู่บนทางที่เธอเคยหวั่นแต่เป็นวันที่เธอคอยอยู่ ไม่ไกล หากใจ ท้อ ขอจงอดทน หนทางที่เดินไป เหนื่อยเพียงไหน ไม่กลัวสิ่งใด ก้าวไปให้มันคง อ้าวสู้ต่อไปนะครับ
ใครครับ
วงคาร่าแล้วก็ ผมด้วย
ไปเดินใคร
แล้วก็เราด้วย
ที่น้ำหนึ่งกับปูเป้ไปร้านเมดอยู่ในช่องยอทอของน้ำหนึ่งครับช่องมิลินดี
<laughs> มิลินดี ขอบคุณครับเดี๋ยวจะไปดู
คุณร็อกแมนนะครับชุดแดงชุดปลาทูหมายถึงชุดราตรีของพี่เชอร์ครับ
<laughs> อ๋อพูดถึง
อ๋อ
พี่เชอร์ผมก็นึกไม่ออกนึกว่าพูดถึงน้องๆ
คุณทัชชี่นะครับหมายถึงเชอร์ครับ2อีเวนต์ล่าสุดนี่ชุดออกงานขโมยซีนสุดๆ
นี่แจนรี่มาแล้ว
มากที่เห็นคนแบบพูดถึงว่าแบบเยอะขึ้นหลังจากที่มี stage trainee นี่แหละคือสิ่งที่แบบน้องควรได้รับมันเพราะว่าน้องเป็นคนที่แบบเก่งมาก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 จริงๆเป็นคนที่แบบมีความพยายามมากคือหลังจากที่ประกาศว่ามีสอบไปไม่นานนะทุกคนน้องก็แบบเริ่มซ้อมแบบก่อนคนอื่นเลยหนู ได้คะแนนรองนะคะ A บวกแล้วก็เต้น
นี่อ้าว
แต่นะคะจะบอกมีคนที่ เป็นคะแนนเฉลี่ยสูงสุดร้องกับเต้น3คนใน BNK48 หนูเป็นหนึ่งในนั้นค่ะทุกคน
<laughs> อ้าว
ก็หนูก็ค่อนข้างเตรียมตัว
ดีใจมาก นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ได้คะแนนสูงในการสอบครั้งล่าสุดนะครับของ BNK48 นะครับเมื่อกี้พี่ป๊อปเปอร์นะครับมาดีใจไปแล้วว่าได้ top นะครับส่วนคนที่ได้ที่2กับที่3เนี่ยก็เป็น2คนก็คือวาว่านะครับกับ นี่แหละแจนรี่นะครับก็จะได้ A บวกกับ A ในการสอบร้องสอบเต้นนะครับทั้ง2คนนะครับ สรุปว่า2คนนี้เป็น top 3นะครับแจนรี่ก็ดีใจมากนะครับแล้วก็พูดถึงว่าน้องเก่งมากนะครับสมควรที่จะได้รับ คำชมนะครับสมควรที่จะได้รับสิ่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือ3คนที่เป็น top นะครับคะแนน top นะครับของการสอบครั้งล่าสุดนี้ก็คือพี่ป๊อปเปอร์วาว่าและก็แจนรี่นั่นเองอ้าวยินดีกับน้องด้วยเฮ้ <laughs> ครับผม เอาใครที่ไปดู stage trainee มาก็คงจะประทับใจนะครับกับน้องๆรุ่น4เอา <laughs> มาถึงโอตะ
ดูโทรศัพท์หนู
<laughs> โอตะ BNK48 ตัวจริงนะครับ
คนดูแล้วแบบเพื่อนก็ถามว่าชอบ BNK แล้วหนูก็ชอบมากก็ชอบถึงขั้นซื้อโทรศัพท์รุ่นเขาเลยอะ นี่ทุกคน
<laughs> นี่น้องนีย่านะครับ BNK48 รุ่น 5 นะครับซึ่งแกเป็นแฟนคลับเรียกว่าเป็นโอตะของ BNK48 มาตั้งแต่อยู่ป.4 นะโอ้โห นะครับแล้วก็คิดดูนะครับก็ติดตามวงมาจนกระทั่งตอนนี้แกโตขนาดเข้ามาเป็นสมาชิกเป็น member ของวง ได้แล้วในรุ่นที่5นะครับก็พูดถึงนะครับว่าแกเป็นโอตะขนาดไหนนะครับสะสมของต่างๆนะครับของ BNK มากมายนะครับอ้าวยินดีกับน้องนีย่าด้วยวันนี้ได้เป็น member แล้วเก่งมาก <laughs> ไปต่อครับพี่ปึก มาถึงพี่เชอร์นะครับ
สภาพแบบเราพูดคุยทำงาน
เรื่องพี่เชอร์ดุนี่ตอนนี้ mass นะครับใครๆก็พูดถึงนะครับ สำนักข่าวรายการมายาเอนเตอร์เทนนะครับก็มาสัมภาษณ์พี่เชอร์เรื่องพี่เชอร์ดุ
จะอยู่ในโหมดดุดุนิดนึง พูดไม่ฟังเราก็ต้องแบบลงไปบอกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทีมงานก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขายังดื้อหรือว่าแบบไม่ทำให้ flow มันดีอะไรเงี้ยการทำงานมันราบรื่นเราก็ขอ ปรับเปลี่ยนหน้างานได้ตลอดเพราะว่าเราเป็นคนดูแล member ก็ไม่นะคะแล้วแต่สถานการณ์ใช่วันนั้นก็ด้วยแบบดูมาสักพักหนึ่งแล้วก็จ้องแล้วมองแล้วก็ยัง
<laughs>
ไม่ยอมทำตามที่สิ่งที่ควรจะเป็นเราก็เลยแบบอ่ะ
เออ เออ
นะพูดสักรอบหนึ่ง
อืม
ถ้ายังพูดสักรอบหนึ่งยังไม่หยุดอีกเก็บนะคะพาน้องกลับนะคะไม่ต้องอยู่ตรงนั้นกันแล้วก็ไม่ต้องเจอก็ได้อะไร
นี่ถ้าดื้อนะครับพี่เชอพาน้องกลับนะครับโอ้โห เพราะฉะนั้นอยู่ในระเบียบนะครับอย่าไป เกเรนะครับไม่อยู่ในระเบียบพี่เชอพาน้องกลับเลยนะครับ พูดถึง Stage Trainee นะครับที่หลายๆคนให้คำชมนะครับนี่ เรามีภาพตอนที่ เลิกงานแล้ว <laughs> เลิกงานแล้วแล้วก็แฟนๆนะครับถ่ายรูปน้องๆมาให้ดูกันนี่น้องแอล <laughs> เอมมี่ครับอานิโอชีผม <laughs> พี่ป๊อปเปอร์นี่มาด้วย นี่มาช่วยน้องๆนะครับใน Stage Trainee นี่ใครล่ะนี่มารีน <laughs> นี่ ปามี่ เอมมี่ <laughs> เนี่ยว่า <laughs> แฟนๆก็ เรียกชื่อ member กัน นี่แจนรี่มาแล้ว <laughs> อันนี้แอล นี่ก็ประสบความสำเร็จอย่างดีนะครับสำหรับ Stage Trainee นะครับแม่ไม่ทำให้ผิดหวังเลยแล้วก็ประทับใจกันมากๆนะครับสำหรับรุ่น 4 นะครับแม่เก่งมาก มาถึงตัวตึงนะครับของ BNK รุ่น 2 นะครับที่ จบการศึกษาไปแล้ว
ทุกคนคือหนูอ่ะ มีสายมาเขาบอกว่า ถ้าเราแบบช่วยกันกดหัวใจเยอะๆอ่ะช่องเราอ่ะ จะมีชื่อเสียงมากขึ้น
เออ
เราจะเป็นดาว TikTok วันนี้มาแล้วเราจะเป็นดาว TikTok ฉะนั้นทุกคนกดใจมา
นะครับหลังจากที่จบการศึกษานะครับจีจี้มาแล้วนะครับตอนนี้เปิดช่อง TikTok จริงๆเปิดมาก่อนแล้วนะ TikTok แต่ว่าตอนนี้เริ่มไลฟ์ใน TikTok แล้ว
คน manual อะ หนูเชื่อว่า แฟนคลับวงม่วงชอบการแข่งขัน
<laughs>
ไม่แพ้ member
เออ
แข่งกับใครแข่งกับตัวเอง
เออ
ใช่แล้ว3ยัง300,000ยัง300,000ยัง
นี่ตอนนี้ในไลฟ์นี้เป็นไลฟ์ครั้งแรกนะครับในวันที่
คนอื่นสามารถแบบ
13 ที่ผ่านมานะครับแล้วก็แฟนคลับนะครับก็ช่วยกันทำ mission นะครับโดยกดหัวใจจนกระทั่งครบล้านแตกได้สำเร็จนะครับโอ้โห ล้านหัวใจเลยนะไม่เบานะเนี่ย <laughs> ก็เป็น member รุ่น 2 นะครับที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วนะครับหลังจากที่ จบการศึกษาไปแล้วนะครับนี่เรียกว่าตัวปั่นของจริง <laughs> ยินดีกับจีจี้ด้วยนะครับและก็แฟนๆนะครับติดตามชมช่องของไปติดตามชมจีจี้ได้นะครับในช่องของจีจี้น่าจะสนุกคลึกครื้นกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยครับ
คุณ United Artist นะครับฝากน้องซินดี้ BNK48 ด้วยนะครับพี่ปอน
นี่ น้องซินดี้นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่หลายๆคนพูดถึงนะครับเป็นรุ่น 4 อีกคนหนึ่งนี่
คุณซีโร่ไคเซอร์นะครับในเบื้องหลังเพลงเดบิวต์รุ่น 4 คนมานาเคยดูจะไม่สงสัยเลยว่าทำไมแจนรี่ถึงได้เป็นแดนเซอร์ ถึงได้เป็น center ครับ
เป็น center คือในรุ่น 4 นี้แจนนี่แกก็เด่นสุดเนี่ยคือว่ามีความสามารถ เยอะ สุดทั้ง ทางด้านร้อง <laughs> ทางด้านเต้นนะครับแล้วก็เรียกว่าอะไรล่ะครับ damage <laughs> เรียกว่าโอ้โหเห็นแล้วก็คือคนนี้นี่ก็เด่นที่สุดในรุ่นนั่นเองไม่แปลกใจนะครับที่น้องจะ เป็นที่นิยม สูงมาก
ครับ <coughs> คุณอมรนะครับโอตาในคราบไอดอลตัวจริงนีย่า
ใช่แล้วนี่แหละโอตะตัวจริงของแท้ของแท้
คุณอูไซอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับกัปตันมาแล้ว
เออ หมายถึงพี่เชอดุใช่ไหม <laughs> หรือเปล่า <laughs> ครับ
ครับคุณ 1NXS48 นะครับน้องนีย่าตามวงตั้งแต่ป.4 ส่วนผมนี่จะเป็นลุงแล้ว
<laughs> เหมือนกันแหละ <laughs>
คุณศิรภพนะครับรักพี่เชอเสมอครับ
เนี่ยคุณศิรภพนี่เป็นแฟนคลับพี่เชอมาตั้งแต่ เริ่มต้นวง BNK เลย แม่
รุ่น4น่ารักสดใสทุกคน
ใช่ครับ
แล้วก็
เก่งเป็นรุ่นที่เขาแบบเก่งมาเลย นะ
จีจี้มาแล้ว
จีจี้มาแล้ว
ครับ คุณซีโร่ไคเซอร์นะครับจีจี้เป็นคนที่ตลกได้ทุกบุคลิก แค่เจอหน้าเฉยๆยังไม่ทำอะไรก็ตลกแล้วฮ่า
ใช่ใช่ใช่หลังจากที่จบการศึกษาไปนะครับก็หลายๆคนก็คงจะดูนะ <laughs> ว่าแกคงจะได้ข่าวนะครับว่าแกปั่นป่วน Twitter มากเลย Twitter หรือว่า X นะครับในปัจจุบันเนี่ยครับแล้วก็มีการ มีคนสงสัยกันว่าเป็นจีจี้ตัวจริงหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นแก๊งมิจฉาชีพมาหลอกลวงก็เลยสงสัยว่านี่มันจีจี้หรือว่ามิดนะครับเมื่อกี้ที่จีจี้พูดถึงก็จะมีการพูดถึงเรื่อง มิจจี้ด้วยจะตั้งชื่อแฟนมีคนบอกว่าจะตั้งชื่อแฟนคลับแฟนดอมนะครับว่ามิจจี้ดีไหมมิจนี่มาจากมิจฉาชีพ <laughs> อ้าวตลกได้เก่งนะครับเป็นคนที่คิดมุกได้เรื่อยๆนะครับ นี่น่าเป็นความหวังนะของตลกเมืองไทย <laughs> เราจะติดตามจีจี้ต่อไปนะลูก
คุณโจ๊กเกอร์นะครับ จี้ไลฟ์จนแม่มาไล่ให้ไปนอน
เหรอผมดูแค่ตอนต้นเนี่ยตอนต้นก็หาแล้วยังไม่มีเวลาดูเลยครับเดี๋ยวไปดู <laughs> จนจบเลยอ่ะ <laughs> ดูจีจี้แล้วก็ได้หาหลายหาครับ
ครับคุณ
คุ้มค่าเสียเวลาคุ้มค่ากับการเสียเวลาดูนะครับดูจีจี้เนี่ยเพราะว่าคุ้มค่าทุกนาทีดูจีจี้กันเถอะ
คุ้มค่าเน็ต ครับ